เยอะไหมเยอะแต่ก็ถามว่ารุ่นเมื่อก่อนอ่ะที่สมัยท่านอ่าทักษิณหรือว่าอะไรเนี่ยเมื่อก่อนก็คืออยู่ได้สมัยเนี้ย
มันโปรโมทเยอะเมื่อก่อนมันส่งเสริมเยอะ
ใช่ก็คือเดี๋ยวนี้มันก็ล้มระเนระนาดไปก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องอยากให้ฝากเพื่อโอท็อปหน่อยเพราะว่าทุกวันนี้เราก็ขายปีนึงก็สองครั้งสามครั้งมีงานครับแล้วก็ไม่มีการแบบพัฒนาได้เยอะไกลขนาดนั้น
ต้องเปลี่ยนช่องทางในการขายแล้วพี่เนาะถ้าขายอยู่แบบเดิมมันก็ไม่
มันก็มันก็ขายตาม Facebook แต่คนมันก็คนไม่มีกระตังซื้อด้วยส่วนหนึ่งก็
ต้องไปขายเมืองนอก
ขายเมืองนอกขายนักท่องเที่ยว
เพราะอย่างเงี้ยสินค้า
ขายนักท่องเที่ยวที่อาจจะไม่มาที่ร้านนี้แต่ต้องมีวิธีส่งให้นักท่องเที่ยว
แต่ว่ามันเราของที่เราก็เป็นพวกเอ่อเครือข่ายโอท็อปอ่ะมีสินค้าโอท็อปเยอะ
ครับ
ที่ที่ที่ทำเกี่ยวกับโอท็อปอย่างเงี้ยเพราะว่าผมอ่ะไม่ได้เป็นพวก ผู้ประกอบการโอท็อปเลยนะผมก็เริ่มจากชาวบ้านชาวนานี่แหละ
อืม
ก็คือขยับตัวขึ้นมาเพราะว่าเราเห็นว่าถ้าถ้าชาวบ้านรากหญ้าไม่อยู่ได้อะระดับกลางๆก็อยู่ได้
อ่า
เพราะว่าตอนนี้มันรวยกระจุกจนกระจาย
เรื่องจริง
อันนี้อันนี้เพราะว่าชาวนาหรือว่าเกษตรกรทั่วไปเนี่ย จริงๆเขาอาจจะเป็นเงียบๆสิ่งที่เงียบๆเนี่ยมองไม่เห็นแต่พวกนี้ก็คือมีพลังคือเขาไม่ได้แสดงออกว่ามีไม่มีอะไรเงี้ยแต่ก็คือเขาอยากจะสื่อให้ให้ให้รับรู้ หลายๆท่านนะครับที่ว่าที่ที่มาเนี่ยสื่อให้รับรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆอย่างเมืองกาญเนี่ยผมไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นอาจจะเป็นไหมพี่นะแต่เมืองกาญส่วนใหญ่อะมันเป็นอย่างนี้จริงคือมีมอเตอร์เวย์อะถามว่ามีมอเตอร์เวย์ผลประโยชน์ดีไหมมันก็ประโยชน์ดีเฉพาะบางคนบางกลุ่มบางคนมันก็ไม่ได้ผลประโยชน์ เพราะว่าชาวบ้านก็ไม่ได้รับรู้เลยว่าจะมีดีไม่ดีอะไรตรงไหน
มอเตอร์เวย์กินไม่ได้ เรื่องราคาข้าวนะ
ครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือ
แล้วเขาฝากเรื่อง ถ้าเกิดถ้าเกิดสมมติว่าเป็นรัฐบาล เรื่องจำนำข้าวในยุ้งต้องให้มันมีอยู่นะ
ชาวบ้านเรายังมีลุ้นอยู่
ยุ้งมีตอนนี้อาเป็นโครงการเมื่อก่อนน่ะ
เดี๋ยวนี้ยัง
ฝากฝากข้าวเออมีรับจำนำอยู่
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้จะหมด
เมื่อก่อนจะทำ
เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้
ตอนตอนนี้เขาก็จำนำเขาก็จำนำราคา
เดี๋ยวนี้ก็ยังจำนำจำนำ
เท่าไหร่จำนำราคาเท่าไหร่
จาก
เจ็ดพันห้า
เดี๋ยวนี้นะ
เจ็ดพันห้า จากธกสธกสเป็นดำเนินงาน
เดี๋ยวหน้าก็ไม่พอเลย
แล้วแล้วไปขายคืนกัน
อ่า เพราะว่าข้าวบริสุทธิ์ บวกข้าวราคาเตี้ย
คืออย่างกลุ่มอย่างกลุ่มอาชีพเนี่ยต้องซื้อข้าวหอมมะลิไว้กับที่ทำเอง
อ๋อนี่ก็ขาดทุนเละเลย
อ่า
ตอนนี้เราบางครั้งเราต้องค่าใช้จ่ายค่ารถเกี่ยวค่าอะไรเงี้ย ต้องต้องจำนำข้าวเอาตังค์ไปใช้จ่ายตรงนั้นซื้อข้าวเพราะว่าเราเป็นกลุ่ม
แล้วเวลาจำนำข้าวเก็บไว้ที่ไหน
ที่อยู่
มีมีมีค่ะมียุ้งไว้ถ้าเกิดสมมติว่า เราไม่มีโครงการรับจำนำเนี่ยเราไม่มีตังค์ไม่มีเงินที่จะไปซื้อข้าวได้เยอะกลุ่มเราก็จะไม่มีอะไรที่ผลิตต้องไปซื้อ เอ่อของที่แพงวัตถุดิบที่แพงขึ้นราคาแพง
แล้วโดยมากจะไป
แล้ว ตอนที่เราเริ่มจาก
ใช้ข้าวเราจะเอาข้าวมาใช้
จาก นั้นก็ ใช้ข้าว
ส่ง ไม่ได้เอาข้าวไปขาย
ไม่ได้ขาย
เพราะว่าเราจะมาใช้
โทษนะครับท่าน
ค่ะ
อันนี้ให้ลองชิมอ่ะ
อาผลิตภัณฑ์
ที่เป็น น้ำนมจมูกข้าวที่
อันนี้คือจมูกข้าวลูกอรุณ
ครับหอมนี่นะครับ
อ๋อเพราะเรา
เชียงใหม่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ดีดีจมูกข้าวนี่คุณภาพ
หอมหอมหอม
อันนี้ใช้จมูกข้าวหอม
ที่เราเริ่มแต่แรกเนี่ยเราเริ่มเป็นข้าวพวกอินทรีย์อยู่แล้วไหม
เดี๋ยวนี้ใส่น้ำตาลไหม
ใช่
คือบางคนเขาชอบหวานนิดนึง
ใช่ไหมป่ะ
ใช่
ใช่
เราเราเริ่มจากการใช้พวกปลูกพวกข้าว
แบบไม่ใส่น้ำตาลมีไหม
นี่ครับรสจืด
พวกอินทรีย์พวกออร์แกนิกใช่ไหม
ใช่
ได้แกบอะครับ
เป็นพวก กล้องมาหอมกล้องกล้องมาหอมมะลิใช่ไหมพวกมันปู
ใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่
พวกอะไรหอมนิลพวกนี้เนาะใช่ไหมฮะ
ก็โครงการเยอะมาก่อนที่ประกวดดาวอ่ะถ้าคุณไม่มี
ใช่
คิวไม่มีอะไรก็ไม่ได้ดาวก็ต้องเริ่มรัฐบาลท่านแล้วแหละ
อืม
ที่ทำให้เรารู้จักการพัฒนา
อืม แต่ก่อนหน้านั้นป้ากับคุณป้าก็ปลูกข้าวธรรมดานี่แหละข้าวหอมข้าวขาวธรรมดานี่ใช่ไหม
ธรรมดา ก็ไม่ได้เข้าประกวดพอเข้าประกวดก็ต้องมีตัวคิวตัวแก๊ส
อ่า
เชิญ
ตัวอะไรเงี้ยค่ะ
เชิญเชิญด้านนี้
ค่ะ
เพื่อเพื่อจะได้ได้มาตรฐาน
จะได้ทำ
ค่ะ
ทำเวลานิดนึงเดี๋ยว
ค่ะเดี๋ยวไปดู ในส่วนของที่เคยได้รับรางวัลค่ะวางได้เลยค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วแล้วแล้วทำไมถึงมาปลูกออร์แกนิกอ่ะ
ก็เราได้ได้ราคาข้าวแพงอะ
อันนี้ที่ผมได้รางวัล
ดีกับปลูกธรรมดา
อันนี้คืออบอบอย่างเดียวไม่มีของเขาที่รสช็อกโกแลต เนี่ยที่เราได้รางวัล
ค่ะ
ที่ครับที่เราได้รางวัล เค พี โอ ที่ครับที่ตอนนี้ครับปีสองพันห้าร้อยเนี่ยครับ
เดี๋ยวให้ไป
เนี่ยผมได้รางวัลมาแล้วก็ไปประกวดมาได้โล่มา แล้วก็ได้รางวัลแล้วก็ที่ท่านเห็นหนังสือพิมพ์มาลงเนี่ยก็คือผมได้รางวัลอันนี้แหละ
อันดับหนึ่งเลย
ใช่ก็คือผมไม่ต้องเสียตังค่าโฆษณาเลย เนี่ยที่หนังสือพิมพ์ผมยังเก็บไว้ฉบับทุกฉบับเลยเก็บไว้เลยแล้วก็เนี่ยครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเราได้เอ่อเข้าเฝ้าด้วยตอนนั้นนะครับที่เอาเนี้ยถวายด้วยคือท่านเสด็จเลยท่านเชิญเลย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราได้ออเดอร์ตอนนั้นคือพอได้รางวัลปุ๊บเราได้ออเดอร์ส่ง King Power ถามว่าเกษตรกรเนี่ยมีวาสนาป่ะใช้ชื่อผมใช้ชื่อกลุ่มสตรีเลยนะผมไม่ได้ใช้ชื่อบริษัทไม่มีอะไรเลยนะไปส่ง King Power ไอ้นั้นงง ถามว่าขาอะไรเนี่ยคือเขายังงงนะครับที่เราทำส่งแต่ผมก็ภูมิใจอย่างหนึ่งก็คือเหมือนว่าคือรัฐบาลหรืออะไรเนี่ยช่วยเหลือให้ผู้ให้ชาวบ้านเนี่ยได้มีโอกาส จะทำตลาดมากขึ้นนะครับ
แปลการแปรรูปทำให้ผลิตภัณฑ์จากท้องถิ่นมีมูลค่าเพิ่ม
อืม
อ่า
เข้าใจจริง
อ่า อ่าได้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 มูลค่าเพิ่มเมื่อก่อนป้านะเอาเข้าไปเป็นรถหกล้อได้มาเป็นหมื่นคุณมนว่าว่าป้าหนอทำไมไม่ทำอะไรที่มันมีราคาดีกว่านี้ก็คือคุณมนเขามีความรู้เขาก็แนะนำ
จริง
เราก็เออเราก็ทำอะไรเราเอาจมูกข้าวไปไปขายคนก็ออกห้อมร้านเรานะ ปีปีแรกๆนะ ที่ที่เป็นเมล็ดนะนะพอมาป้าก็มาแปรรูปใส่แก้วอ่ะ
นะครับ
ไปขายป้าก็ขายดีขายดีตอนนี้ก็ ต้องไปประกวดดาวอีกอะไรบางทีมันจุดเราไม่ได้สมัยใหม่เงี้ยเราก็หยุดกลับมานิ่งมาทบทวนว่าเราจะทำอะไรดีให้มันดีขึ้น ก็พอดีได้มีเพื่อนคือเพื่อนพวกคุณมนคุณต้อยพวกที่เขามีความรู้เขาก็แนะนำ
แล้วแล้ว เวลานี้ใช้ข้าวที่เป็นวัตถุดิบจากหลายเจ้า
ไม่คือที่
หลายหลายคนไหมหมายถึงว่า
ร้อยกว่าคน
จากเกษตรกรเอาร้อย
เอ่อ
คือ
กว่าคนเลย
แถวนี้
เขาแถวแถวในท้องถิ่น
ปลูกปีนี้ปลูกปีละหนึ่งครั้งนะครับ
เพราะจมูกจมูกข้าวมันต้องเอา
คือคืออย่างนี้ครับคือคืออย่างนี้เราใช้ข้าวหอมมะลิปลูกปีละหนึ่งครั้ง
ช่วงช่วงเวลามันด้วย
หลักๆก็คือใช้น้ำฝนปลูก
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเป็นน้ำฝน เป็นข้าวนาปลา
แล้วจมูกข้าวนี่คือเอาตอน
เราต่อยอดตอนหลังจากเราสี
ตอนมัน ตอนมัน
สีออก
สี
แยกออกมา
ปกติทิ้งไม่ไม่ทิ้ง
เนี่ย
คือเมื่อก่อนอะถ้าไม่มีความรู้
เมื่อก่อนทิ้ง
ทิ้งใช่ไหมไม่รู้เนาะ
อะเราไม่
เมื่อก่อนไม่รู้ว่ามีมูลค่า
อ่า
ง่าย
ราคา
สีทิ้งอย่างเดียว
ง่าย
พอดีก็
ยิ่งนี่ถ้าขายไปต่างประเทศได้เมื่อไหร่ ครับเพราะพวก
ป้าเรียน
พวกนี้เขานิยมเลยไอ้คุณค่าทางอาหารเชิญ
ใช่ ป้าจบปสองปสี่ความรู้น้อยก็ได้พี่ พี่ก็แนะนำอ้าวทำไมไม่ทำอะไรที่มันดีล่ะอะไรเงี้ยก็เลยทำจมูกข้าวขึ้นมา
ครับครับ
ก็เป็นรายได้สร้างงานให้กับชุมชนมีงานมากเนี่ยสามารถจ้างแรงงานในคนในหมู่บ้าน
นี่ถอยถอยหลังนิดนึงนะ อืม
โดยที่ ไม่ไม่ต้องไปทำงานที่อื่นตอนเนี้ย
ตอนสมัยเรียนปลายของเดียวขออนุญาตมีนัก
อ่า
อ่า
ข่าว ก็สนใจ
อ่า
ใช่
ของมันก็เป็นกลุ่มแม่บ้าน
ทำเลยทำ
ทำกลุ่มอย่างจากกลุ่มการเมือง เป็นทางด้านที่เราต่อขึ้นสุดไป
เอาเลยอ๋อ
เรียนการบินไทยเรามีเรามีพี่เลี้ยงเราก็ตามพี่เลี้ยง
อ่าอ่า
เมื่อก่อนไม่สนใจเพราะว่ามันทำงานการเมือง
ครับครับ
ก็ช่วยกัน ทุกวันนี้โคมัน
คนมีความรู้ก็มาต่อยอดกับคนไม่มีความรู้แล้วก็พอดีได้โครงการของรัฐบาลให้เราไปอบรมที่โน่นที่นี่อะไรเงี้ยเข้าไปป้าก็ไป ก็เลยเพราะว่าเรียนน้อยแต่ว่าได้เพื่อน ดี ที่แนะนำอะไรโครงการอย่างเงี้ยก็เลยได้ได้โตได้ได้เร็วหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยจากชาวบ้านธรรมดาธรรมดานี่แหละ
สู้สู้
นะ
ค่ะ
ก็เป็นประโยชน์ขอบคุณนะคะเดี๋ยวอาจจะต้องมีกิจกรรมที่นะคะวันนี้ก็เสนอต่างๆนะคะแล้วก็ท่านประธานยุทธศาสตร์ได้
ครับ อันนี้ผมอันนี้ผมบอกเลยนะผมมาแค่นี้นะแต่ก็คือ
ได้รับทราบนะคะ น่าจะเป็นนโยบายที่ดีแน่นอนนะคะ
ส่วนใหญ่คุ้มสมอเนี่ย
พรรคไทยรักษาชาตินะคะ
ผมไปทำ research มาแล้วอันนี้
ยิ่ง
เหมือนกันหมด
ฟังเนี่ยคือคือเอาบางทีชาวบ้านเขาไม่ได้ออกมาแสดงตรงนี้เพราะว่าคนนี้เขารู้อยู่ในใจคือผมบอกเลยเลยเขารู้อยู่ในใจผมไม่ได้ออกมาแบบว่ามาบางทีมาต้อนรับท่านอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกเลยเพราะว่า
เข้าใจเข้าใจครับแต่คนก็มีภาระไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า เขาว่า
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าเก็บเกี่ยว
ก็มี คนด้วย
เออมันช่วงนี้ด้วยแล้วก็เลยฝากมาตัวแทนอย่างเงี้ย
ถ่ายรูป
อันนี้อันนี้เป็นโอท็อป
ผู้สมัครค่ะขอผู้สมัครก่อนนะคะผู้สมัครนะคะ
มีใคร
อยู่ใต้กล้องจะได้เสียงเข้า
ผมก็เคยได้ยินข่าว
สอนกันก็ได้
ขอถอยนิดนึงครับ
ถอยถอยเราถอย
เราต้องถอยด้วย
สอนไหลเลยครับสอนไหลครับ
สอนไหลตะโกนดังไปเดี๋ยวสอนไหลกัน
มีมีมี
สัมภาษณ์ใช่ไหม
เอาเอาให้เก็บลูกก่อนก็ได้
เก็บรูปก่อนเก็บรูปก่อน
เก็บรูปก่อน
ก่อนแล้วสัมภาษณ์ใกล้ๆหน่อย
ขอภาพนิ่งก่อนครับให้ภาพนิ่งก่อน
กล้องนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับหนึ่งสอง
กล้องนี้นะครับก่อนครับ
เอาไว้ก่อนนะครับ
หนึ่งสอง
อ่าขอวิดีโอครับ
ตรงนี้นะครับ วิดีโอนะครับต่อไป
วิดีโอนะครับ
วิดีโอนะครับผม
โอเคครับ ผู้สมัครซ้อนอยู่ข้างหลังได้ไหมครับ
จะได้เข้ากล้องข้างหลังด้วย
หมายถึง
ได้ซ้อนอยู่อยู่ช่องกลางก็ได้ครับ
โอเค
ครับ ตัดเข้าไปเลยครับ
โอเคไหมคะ
พี่พี่คนหลังขยับมาทางนี้ก็ได้ครับ ได้ครับได้
ได้ยังพอนะ
ซ้อนซ้อนไหลเข้าไปหน่อยนะครับเดี๋ยวมันไม่หมดนะครับ นักโกนั่งก็ได้ นักโกย่อย่อนั่งเลย
โอเค
พร้อมครับ
โอเคครับวันนี้เหมือนว่าทษชก็จะก็จะเน้นเรื่องการต่อยอดโอท็อปแล้วก็เหมือนว่าอย่างอย่างรอบก่อนหัวหน้าไปก็จะเจอ ปัญหาไม่ใช่ปัญหาเรื่องเรื่องไม่ ไม่มีแหล่งทุนหรือช่องทางแล้ว รอบนี้เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างอาจารย์
คือมาเยี่ยมกลุ่มสตรีอาสาพัฒนาเกษตรกร ทุ่งสมอวันนี้เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องน่าสนใจมากตรงนี้ว่า มาที่เดียว เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนโยบายสำคัญ หลายนโยบาย นะครับ ที่นี่คือท่านประธานกลุ่มสตรีเล่าให้ฟังว่า จากเป็นเกษตรกร ตอนนี้ พอมาทำโอท็อปก็กลายเป็นผู้ประกอบการ มีกิจการตนเองแล้วก็มีคนเข้าร่วมมีชาวนาส่งผลผลิตมาอะไรเป็นร้อยร้อยเป็นร้อยร้อยคนนะครับแต่ว่าอันแรกคือ เกษตรกรสามารถเป็นผู้ประกอบการได้ เสร็จแล้ว ท่านก็เป็นประธานกลุ่มสตรีซึ่งเป็นเรื่องที่ไทยรักษาชาติเนี่ยได้รวมเอานักการเมืองสตรีหลายคนนะครับที่ขยันขันแข็งแล้วก็สนใจที่จะทำงานเรื่องสตรีกองทุนพัฒนาสตรีที่เคยทำไว้เนี่ยแล้วก็ค่อนข้างจะซบเซาไปไทยรักษาชาติเราได้นักการเมืองที่สนใจเรื่องนี้ก็จะผลักดันนโยบายเรื่อง กลุ่มพัฒนาสตรีนะครับ ใน นอกจากนั้น กลุ่มสตรีอาสาพัฒนาเนี่ยกิจการเนี่ย ก็เท่ากับมีลักษณะเป็น เอส เอ็ม อี อย่างหนึ่งคือเป็นวิสาหกิจขนาดเล็กครับวิสาหกิจขนาดเล็ก เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามีหลายเรื่องและนี่ยังไม่นับว่า ถ้ากองทุนหมู่บ้าน ทำได้ดีนะครับส่งเสริมให้ มีขนาดทุนมากขึ้นแล้วก็ส่งเสริมให้สามารถสนับสนุนกิจการต่างๆได้หลากหลายมากขึ้น ก็จะเป็นประโยชน์ต่อต่อโครงการแบบนี้ต่อกิจการแบบนี้นะครับทีนี้เรื่อง โอท็อป ที่ถามเนี่ย คือเท่าที่ฟังก็เห็นผมคุ้นเคยกับเรื่องนี้เพราะว่าตอนเป็นรองนายกอยู่สมัยรัฐบาลไทยรักไทยนะครับก็ได้รับมอบหมายให้ต้องไปดูแลเรื่องเรื่องเหล่านี้อยู่เป็นประจำนะครับ โอท็อป เนี่ย ระยะหลังเนี่ยอาจจะขาดการส่งเสริมในเรื่องการพัฒนาสินค้าการ ผลิตออกแบบนะครับการใช้ความคิดใหม่ๆสร้างแบรนด์ของตัวเองขึ้น อันนี้ก็เป็นนี่เป็นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งที่ฟังปัญหาก็เห็นได้ชัดแล้วก็ไทยรักษาชาติเรามีความสนใจนะครับ คือเรื่อง โอท็อป เนี่ยเราจะต่อยอดแต่ว่าต่อยอด จับทุนเข้ามาให้กับอีกอย่างหนึ่งก็คือส่งเสริมให้มีการพัฒนา ผลิตภัณฑ์ ตัวสินค้านะครับและก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือสินค้าเหล่านี้ ไปถึงนักท่องเที่ยวไม่ได้ ไปถึงตลาดต่างประเทศไม่ได้ทั้งทั้งที่มีเป็นสินค้าที่มีคุณภาพมากนะครับมีคุณค่าทางอาหารผ่านการประกวดชนะการประกวดมาแล้วในระดับชาติ แต่ว่ามันไม่ถึงตลาดตลาดโลก นะครับอันนี้ นโยบายต่อยอดโอท็อปของเราเนี่ยจะทำให้สินค้าเหล่านี้ไปตลาดโลกได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะจะทำให้จะเห็นว่าที่ผมพูดมา สามสี่ นโยบายเป็นเรื่องเดียวกันอยู่ที่นี่ และเป็นเรื่องที่ทำมา ตั้งแต่รัฐบาลไทยรักไทยมาถึงไทยรักษาชาติเราก็มีคนที่มีความรู้ประสบการณ์นี้มาร่วมกับคนรุ่นใหม่ๆนะครับจะส่งสนับสนุนทั้ง โอท็อป กองทุนหมู่บ้าน เอส เอ็ม อี กลุ่มพัฒนาสตรีและที่สำคัญคือเชื่อมโยงนะครับเข้ากับทุนเชื่อมโยงเข้ากับการผลิตแบบใหม่การพัฒนาคุณภาพแล้วก็จะเชื่อมโยงสินค้าเข้ากับตลาดโลก ครับผมคิดว่าอันนี้เป็นเป็นเป็นตัวอย่างที่ดีมากแล้วก็อยากจะใช้โอกาสเนี้ยอธิบายว่าไทยรักษาชาติ มีนโยบายเหล่านี้แน่นอนแล้วก็จะต่อยอดให้ให้พัฒนาก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นด้วย
เหมือนว่า อย่างท่านจตุรนต์ก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก แล้วไม่เมื่อเมื่อเมื่อสายหรือเมื่อเที่ยงว่าเออเดี๋ยวจะพอจังหวะเหมาะสมก็จะแบนโยบายรูปธรรมออกมา
ครับ
เหมือนว่าในคอมเมนต์ก็จะมีคนว่าหนึ่งในสิบก็อาจารย์ก็ได้สะท้อนปัญหาว่าตั้งโจทย์สิบประเด็น
ครับ
มีในคอมเมนต์บอกว่า อยากให้คุยของไทยรักษาชาติอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวคุยเรื่องปัญหาของกระบวนการยุติธรรมอันนี้มุมมุมของไทยรักษาชาติมองเพราะว่าไม่มีหนึ่งในสิบข้อ
อ๋ออันนั้นอันนั้นอันนั้นก็มีครับมีอยู่ คือสิบข้อผมพูดไว้นี่คือบอกแล้วว่าอันนี้เหมือนกับเป็นตัวอย่างเรื่องที่สำคัญ ในนโยบายจะมีด้านที่เกี่ยวกับเรื่องประชาธิปไตยเรื่องความเป็นธรรมเรื่องความยุติธรรมอยู่ด้วยแต่ว่าเราต้องเน้นเรื่องส่วนที่เป็นความจำเป็นเดือดร้อน
ครับผม
สูงสุดก่อนก็คือเรื่องเศรษฐกิจและมาจากมาที่นี่ก็จะเห็นชัดว่าพี่น้องที่นี่ก็บอกว่าชาวนาฝากมาบอกว่าราคาข้าวเนี่ยตกต่ำมาก นะครับอยากให้มันสูงขึ้น ก็ อยากจะพูดกับเกษตรกรเดี๋ยวไปปราศัยกันเราก็จะไปพูดนะครับว่า พรรคการเมืองสาย เชื้อสายไทยรักไทยเนี่ยเราทำมาตั้งแต่พรรคหนี้เกษตรกรเราทำมาในเรื่องการพยายามดูแลราคาข้าว และในยุคที่เราเป็นรัฐบาล เกษตรกร มีสถานะดีขึ้นเสมอ เราได้พยายามมาเจอปัญหาอุปสรรคเจอมรสุมมาในอดีตที่ผ่านมาก็ตามแต่ว่าความตั้งใจที่จะแก้ปัญหาให้เกษตรกรยังมีอยู่และในคราวหน้านี้ในการจะเป็นรัฐบาลต่อไปนี้เราก็จะมีมาตรการดูแลเกษตรกรไม่ทอดทิ้งเกษตรกรแน่นอน แล้วก็เชื่อว่าทำได้ดีกว่าที่รัฐบาลนี้ทำอยู่แน่นอน
เพราะว่าอย่างหนึ่งก็เหมือนว่า เวลาพูดเรื่องเรื่องการขับเคลื่อนเศรษฐกิจหรือว่าตั้งแต่ระดับล่างไปบนหรือบนกระจายลงล่างอย่างเงี้ยก็ต้องพูดเรื่องทีมเศรษฐกิจที่มันมีมีประสิทธิภาพให้อาจารย์มองหน่อยว่าเออเรามันจะมี
ครับ วันวัน
เป็นทีมทีมที่มีประสิทธิภาพกว่าทีมคณะทหาร
วันที่ยี่สิบเก้านะครับเราจะพูดเรื่องเหล่านี้ มีความพร้อมในเรื่องทีมงานมีความพร้อมของผู้สมัครมีความพร้อมของนโยบาย ทีนี้ในเรื่องทีมเนี่ยถ้าท่านไปไล่ดูก็จะมีนักการเมืองหนุ่มไฟแรงและมีประสบการณ์อย่างหัวหน้าพรรคเป็น เป็นตัวอย่างที่ดีคนรุ่นใหม่อีกจำนวนมากที่มีวิสัยทัศน์ แล้วก็รวมมาจนไปถึงพลังประชาชนเพื่อไทยไทยรักไทยอันนี้จะรวมเป็นทีมนะครับแล้วก็ เราที่ผ่านมาเนี่ยเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่เราระดมคนได้ตลอดนะ แล้วก็ระดมคนได้ดีด้วยเราก็ยังมั่นใจว่า เราสามารถจะรวมคนได้
หัวหน้าเสริมหน่อยครับเกี่ยวกับ
ครับ ก็วันนี้จริงๆแล้วนี่ดีใจนะครับมีโอกาสได้มาเยี่ยมชมกลุ่ม วิสาหกิจชุมชน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก่อสร้าง ก่อร่างสร้างตัวมาจากการเป็นเกษตรกรการรวมตัวกันตั้งโรงสีชุมชนผลิตข้าวนะครับพวกข้าวกล้องหอมมะลิพวกข้าวมันปูข้าวหอมนิลนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่เขามีการพัฒนาในเรื่องของผลิตภัณฑ์สินค้านะครับจากข้าวที่เป็นวัตถุดิบวัตถุดิบ ปกติเนี่ยแปรรูปสินค้ามาเป็นในเรื่องของเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเป็น จมูกข้าวรุ่งอรุณนะครับแล้วก็มาเป็นสุดท้ายเนี่ยมีเรื่องของการแปรรูปเป็นอาหารด้วยก็คือในเรื่องของจมูกข้าวกล้องหอมมะลิอบกรอบกุ๊บกิ๊บ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมเรียนว่าเขาเองเนี่ยมีความไม่ได้ไม่ได้มีความไม่อยู่นิ่งอยู่กับที่พยายามที่พัฒนาเพราะว่าผมเรียนว่าเกษตรกรในประเทศไทยมีจำนวนมากข้าวแต่ละปีเนี่ยนะครับเราผลิตข้าวเปลือกมาปีละประมาณสามสิบล้านตันสีข้าวมาประมาณยี่สิบล้านตันแต่ว่าพอเราส่งออกไปเนี่ยราคาข้าวของเราเนี่ยมันสู้ของที่อื่นเขาไม่ได้นะครับเพราะว่าเพื่อนบ้านของเรามีราคาต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่าฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะทำให้เกษตรกรหลุดพ้นจากความยากจนก็คือการแปรรูปสินค้าการเกษตร นี่จะเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะผลักดันให้เกษตรกรเนี่ยปรับเปลี่ยนจากการเป็นเกษตรกรแบบดั้งเดิมให้มาเป็นผู้ประกอบการแบบนะครับแบบกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี้ยนะครับกลุ่มสตรีอาสาพัฒนาเกษตรกรทุ่งสมอซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องอำนวยไปด้วยหลายๆอย่างนะครับกลุ่มนี้ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลสมัยพรรคไทยรักไทยนะครับให้ ส่งเสริมการขายเรื่องของการให้ความรู้เรื่องของ โอท็อปเปิดตลาดไปสู่จากกาญจนบุรีได้มีโอกาสเข้ากรุงเทพครั้งแรกแล้วก็มีโอกาสไปยังต่างประเทศอันนี้คือสิ่งช่องทางที่ทางรัฐนี่สามารถที่จะสนับสนุนได้นอกจากนั้นแล้วนะครับอย่างที่ท่านประธานบอกคือสิ่งสำคัญของเกษตรกรและกลุ่มวิสาหกิจก็คือในเรื่องของแหล่งเงินทุนนะครับถ้ามีแหล่งเงินทุนเขาสามารถที่จะต่อยอดสามารถทำให้ธุรกิจเติบโตได้และที่สำคัญก็คือสามารถที่จะพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์เองไม่ว่าจะเป็นแพคเกจจิ้งนะครับการออกแบบที่จะสามารถตอบโจทย์ต่อความต้องการและรสนิยมของต่างชาติหรือตลาดโลกได้และสิ่งสุดท้ายที่มีความสำคัญไม่น้อยกว่ากันก็คือในเรื่องของช่องทางในการขาย นะครับโลกปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าอย่างสินค้าเนี่ยดีมีคุณภาพแพคเกจจิ้งดี ผมเชื่อว่าลูกค้ามีแน่นอนเพียงแต่ว่าจะทำอย่างไรให้ผู้ขายเนี่ยสามารถเชื่อมต่อไปยังผู้ค้าได้ ช่องทางในเรื่องของ digital marketing หรือว่าการตลาดดิจิทัลเนี่ยจะสามารถเชื่อมไทยเชื่อมโลก แล้วก็นำสินค้าเหล่านี้ไปวางขายนะครับอย่างมือถือของผู้ผู้ที่มีความปรารถนาหรือชาวต่างชาติได้อย่างง่ายๆเลยนะครับโดยที่เราเนี่ยอาศัยเทคโนโลยีความทันสมัย สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมการแล้วเพื่อที่จะตอบโจทย์ให้กับพี่น้องนะครับชาวเกษตรกรพี่น้องโอท็อปพี่น้อง เอส เอ็ม อี นะครับทำอย่างไรจะสามารถยกระดับทำอย่างไรจะสามารถทำให้คุณภาพชีวิตของเขานั้นดีขึ้นได้ โดยอาศัยความทันสมัยอาศัยนะครับเทคโนโลยีที่เป็นสิ่งแปลกใหม่นะครับอาจจะเหมือนเรื่องยากแต่ว่าเราจะทำให้มันเป็นเรื่องง่ายนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็ทำให้ชีวิตคุณภาพชีวิตของเขานั้นดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับ
นะครับมันก็ตรงนี้ เข้าใจแล้ว
ครับ
มันก็
แปลกนี่ก็ไม่ถ่าย
ใครนี่
ขอทีมงานครับทีมงานผู้สมัครเชิญเลยครับพวกเราที่มาจากกรุงเทพเชิญครับคุณปอนเชิญครับ ขอวิดีโอทำนะครับ
แล้วจะจับไหวไหม สี่ห้าจับไหว วันนี้เบอร์นั้นนั้นเบอร์นี้มันไม่รู้แล้วคราวนี้
ผมด้วยเหรอฮะ
ด้านหลังครับขอขยับขวาหนึ่งเก้าครับ
ผู้สมัครอยู่
ชิดกันนิดนึงด้านหลัง วิดีโอนะครับ ขอกล้องนี้นะครับทุกคนมองกล้องนี้นะครับ หนึ่งสองสามรวมหนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกขออีกรูปได้ไหม เดี๋ยว ยกมือ ยกมือผู้ยกมือผู้สมัครแล้วก็นั่งเก่งช่วยช่วยไม่ไม่ไม่ เราจะชูมือให้ ชูมือ เอียงก่อน อีกคนนึง นี่คือห้าแล้วที่ที่ที่สนใจ ที่ยืนอ่ะ ที่สนใจช่วยดิ เพราะว่า เนี่ยแล้วท่านชูมือพร้อมกันนะจะได้เป็นว่า มาแสดงความพร้อมลง
ท่านครับตรงนี้หน่อย
แสดงความพร้อมที่เมืองกาญจน์
เดี๋ยวนะครับถอยหลังครับขอให้ยกนิดนึงนะครับ ขวาไม่เดียวครับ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 
เรียงครับ เอาพร้อมครับ
กลางนะครับผม
หนึ่งสองสาม
ดูนะครับครับนะครับ
ส่งเข้ากรุงแล้วเดี๋ยวส่งมันไส้มันจะเป็นลม เดี๋ยวมันเป็นลม เดี๋ยวท่านต้องหนีไปอยู่กรุงเทพ
ครับ
ส่งเข้ากลุ่ม
แสดงความพร้อมมาก
สองคนนะผู้หญิงผู้หญิงสองคน